มันอึด
หามาเคลียร์หน่อยของมึง
ช่วงนี้มันอึดคลิปลงในหัว
เครียดเมื่อวานนอนไม่หลับอ่ะคิดดูอ่ะ
เป็นหยัง
เรียนรับอะไรทั้งฝนทั้งลมอ่ะคิดดูอ่ะผมปิดหน้าต่างนอนเลยอ่ะ
อ๋อ อยู่ข้างในก็จมคือกัน
โอ้ย
จมว่าตายแล้วทุเรียนในหัว ทั้งลมทั้งฝน
เดี๋ยวพอเดี๋ยวก็ขึ้นมาเขาก็เอ่อไอ้คนเอาไปสองสามลูกโอ้โหนี่มีกระดาษมึงเห็นสองสามลูกเลยที่ไม่เห็นอีกก็ตลอดมันเครียดเลยเฮ้ยเครียดเฮ้ย
นั่นเลย ไอ้ที่มันยังไม่ได้เจ้าก็มี
ไอ้นั่นไม่ว่ากันคือใครจะไม่นึกว่าลมมันขนาดนี้คิดดูเพราะมันหมดแล้วดูลมอ่ะผมไม่ได้โทษหรอกไอ้นั่นอ่ะแต่ที่มันเครียดนั่นคือมันมันคิดดูอ่ะ
มันกระหน่ำใส่
เออโอ้โห
คนพูดมาเอ๊ะทุเรียนเนี่ยเนื้อร่วงหมดแล้วนาง
ไม่เครียดได้ไง
ฮะ
แล้วแล้วไอ้ยิ่งยิ่งไอ้ยิ่งเขามาดู
อยู่ท้องไงวะ อยู่ในบันไดเป็นยัง
รู้ไหม แผงก็ขึ้นจันเกือบหมดแล้วยังไม่กี่แผงแล้ว
ในบันไดเห็นแล้ว
ผมว่า
อ๋อ
บ่แม่จะเอาลงหรือจะเอาลงมา
ชิบหายแล้วกูจะได้ต้อง
เอออยู่ถุง
เราว่าชิบหายแล้วก็ขึ้นจันแล้วทีเนี้ยแบนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันทุกข์ขึ้นเองจัน
อ๋อ
มันเครียดขนาดไหนคิดดู
อ้าว
ผมเรียกไม่ทิ้งเลย แต่ของเพียงเองนะ
อันน่ะน้ำไอ้ไซหุ่น
เออไปนะ
เขาถามเอาไว้ไซเขาอะ
อะไรยัง เข่งนะไม่ได้เข้ารถมาจากห้ามขืนห้าม
ตั้งก็ไว้น้ำมูมันเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวไม่ต้องหามวางนั่นเดี๋ยวถอยหลังขึ้นไปอยู่ใกล้ๆนั่นไม่เป็นไร
แต่ต้องหามนี่แต่ประหามเอาเข่งเลาะบ้างเพิ่นไว้กองเรียน
กี่เก่งนะกี่เก่งนะของนะกี่เก่งนะ
มือเก็บใส่เข่งไว้นะ
เพิ่งจะเก็บมานี่ พอเพิ่งเสร็จข้างบน เอาจุ๊บเจ้าเฮ็ดหยังว่าแม่นอีจื้นแถวบาทนี่
คืนนี้ แล้วไปเป็นเข่งเอา คนเก่งเก่ง ว้าย
อ๋อ มันหยัดแหมม
เก่งนะมึงเนี่ย
มือ ไปลงแต่ว่า ลงลงทั้งเข่งแล้วลงหรือว่าไง ไปลงคนนั้นนะไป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 ลงกองไว้ ยิบออก ยิบออก
ยิบออกคือเขาเห็ดเรือนชวนนั่นแหละมันก็บักตีค่ะ
อืม
ตายว่าเดี๋ยวเรา
ในเกมถูกไหมว่า จะนะ
เนี่ยเอาอีกแหละ
ได้แล้ว
ตัวหล่น
ได้แล้วเออได้แล้วมั้งได้แล้วได้แล้ว มันมันดีกว่า
บอสบอสอีกบอส
ประมาณสองลูกก็ได้
พอแล้ว
ก่อน มันคนละขางเนาะ
เอออีกสอง อีกสองครับ โอ้ยย่าเรียสนาเอื้อยเขาเขาถอนโตเลย ห่วย
อีกสองลูกบ่เข้าใจอีกสองหน่วยใครแน่
ลมอยู่ อยู่ รู้จากนู่นนะ
เบาให้มันถึงไหม
แก ดักไอ้นี่
บ่อย่างน้อยๆก็เลี้ยนล่วงคนไม่ล่วงก็
ปิดไม่ได้
ไม่ได้
น่าจะมีเสือกนะ
เอาเอา
นายแก้ว
วางไว้นู่น
น่าจะมีเสือกผูกดันหัน ดันเข่ง เวลาขึ้นหัน อย่ามันตก เออ
ไปมา
อันนั้นมันกันโน่น แล้วไปไปลงที่โน่นเรา
เจ๊ใช่ไหมเจ๊จะไปลงที่นู่นใช่ไหม
เออว่าไปด้วยไหมอ่ะ
ยังเจ็ด
นาที
ไปเลยชนแล้วจะบอก
สี่สามเจ็ด โมเมนต์บอกหวยได้
นี่นี่นั่นเลย
จ้ะ
นี่มึงตั้ง
เสียอย่างเดียวนะแถวเนาะ
ว่า
ทั้งสามสวนเลย มันเขาบริซื้อเขาสวน มันมันได้โยกย้ายนี่แหละ
โอเค
ป้า
อ๋อ มันได้โยกย้ายทุเรียนนี่แหละ
จะเสียอะไรได้
ผมเคยจะได้ขึ้น
ไอ้กันแล้วนะ
แล้วไอ้ อะไรก็
โอ้ยนั่นไหนเนี่ยหัวขายถ่านเนาะ
โอ้
ใจ ใจ
มึงได้ทีมึงกี่เพเอเอทีกี่เพศไล่เลยนะ
ภาพ มันภาพมันยังอยู่ภาพของมัน
อืมติดตามมันอยู่แล้วถ้ามันไม่ลืมหรอกนะ
ลืมไม่ลงคงไม่ลืม
เกือบแพ้ไม่ได้แหละมันได้เก้าสิบบาทได้มัน
อันนี้เรายังได้ดีกว่าเนาะ
เออนี่ลื่นมันสิบบาท
ยังได้ดีนะ เกือบแพ้หนูนะฮะ
อืม
อย่ามาใกล้ตูดเด้อโต๊ดได้
ห่วย
อย่า สีแดงลงครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
คือน้ำลวกคนเป็ด อันนี้บ่นับ
มือใครก็รักษาด้วย
ไม่รู้จักบอกก่อน
มันมีสำใดก็เอาสำนั่น อือก็คือบอกคือเที่ยนี่
เลี้ยงสูงๆเลยเด้อปั๊บเอาผมห่วงเลย
แปดตันก็เด็ก
โอ้ยก็เฮ็ดกองใหญ่ไว้ก่อนเลยเนาะ
มองไม่เห็นหูเลย
<laughs> ลุงจะใส่ยา
แค่ว่า แค่วางหมาก
ลงตรงไปเลย
แต่เมื่อก่อนนั่นแหละ ตอนเราอะตอนเราแค่ก็ก็ตัดนี้
นี่แหละมันได้ราคามันตัวนี้แหละโลละร้อย
แบบมันยังชนะป๊อปอยู่ป๊อปได้ตั้งเก้าสิบ
บ่ฮักเด้อ
บ่ฮักเลย ป๊อปได้เก้าสิบเราได้ร้อยหนึ่ง
นั่นเล็กเกือบแพ้หนู
เอาแก้ว
ไอ้แก้วถ้ามันขึ้นยาวกระดูกนี่นะ
นั่นแหละลูกนั่นแหละ
คือเจ้าของอีหลี
ของเพิ่นเนี่ยนะสามลูกเข่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่ละลูกมันนะของเรายังดีดีกว่าของยาเล่อยู่
ยังดีกว่าอยู่
ว่ายาเล่สามลูกเข่งเลย
เปิดยังดีกว่าดีกว่าเขาอีกแล้ว
อืม
ลูกละยี่สิบโลนะ
เดี๋ยวของโรงดำ ตัดไปเมื่อวานยังเยอะแต่ได้ต้องแปดตันนะคิดดูแต่นั้นลูกสิบโลเจ็ดโล
โอ้
ก็ถึงบอกว่าอะไรนะสามพันลูกไม่ใช่เหรอนะ
อืมสามพันลูกได้มึง
ตัดครึ่งหนึ่งได้แปดตัน
โอ้โห
คิดเอาว่าลูกมันจำได้เลย
ของยายเซฟปีแรกเนาะหนึ่งวัน พันลูกเจ็ดตัน
ทำได้ไง
เจ็ดพันลูกจะตัดได้ล้านได้เจ็ดตันแสดงว่าลูกละเจ็ดโล เจ็ดแปดโลแล้วหรือสิบโล
โอเคขึ้นเลย
บริษัทเดียวกัน
รอรอ
รออีกสองที
ไม่จะไป
มันบ่มีถุงมือ เจ็บมือ
ขายเรียบร้อย
ขอบลุงนั่นทีอะไรของมึงอ่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน ขายทาน
ผู้ได้มาบัดนี้ผู้ได้ลง ผู้สองเสี่ยวเนาะ
ก็ได้ต้องบัตรไปเลย ไปจะเกิดเรา
งานเกิด คือก็
ชูนั่นบังคับกระแทกที่จะออกมานั่งอีโน่
ทำได้
นั่นแหละ
ทำใหญ่เลย
พูดมาทำไงอยู่
พอ
พอ
พอพอ
นี่เรายังหมากไปเนาะ
เออนั่นรู้แต่เธอหนึ่งเออเรา โอเคโอเค
แก้วครับ ชุกขึ้นชุกขึ้นไปป่านนี้นั่น
เอาหน้ามากิน
ขนาดน้ำคิดกัน
นะ เรื่องแบบนี้
สู้ช่วยอีนกมาเดี๋ยวสู้
เอาเก็บ
เอาเก็บออกก่อนให้มันถือมือ
แม่ แม่มันจะโชว์
เนื้อว่างนี้วางไหนขึ้นเลย มันทำกันมันหักกัน
มานะ กันนะ
เขาบอกแล้วแม่ รู้แน่
คือตกมือใส่ ตกมือให้ได้นะแบบว่ายังพ้นสุดเด่นแท้ๆจะไปทางไหนเบิร์ดกัน
ไปน้ำคนเรียนนะต้องไป จับตัวนี้ก็เลยอะไรตัวนี้เขาก็พูด จับตัวนี้ ไอ้เอาจับตัวนี้แหละ เพื่อกับอยู่ไหนอยู่ อารมณ์ ไม่ ไม่ อ่า
สู้ปวดเอวเลยสู้ไป เกือบเกือบ
หักเลย เอาไปเลย
เออจักว่ามันนี่ไหม ตกตาหมดได้ ดึงมา
งานอะไรก็
แม่ละเด็กคนเริ่มบ่ไหวเลย
เออ
หมุนมันน่ะหัวกูมือหัวเจ็บนั่นอยู่เลย
เอารถทัวร์ไปใส่
อ้าวสมมติเรา
แล้วก็ถึงแล้วขึ้นไปอีกแล้ววะคือบ่เห็น บ่เห็นอะไร บ่เห็นนะขึ้นไปน่ะบ่เห็นเหมาะแล้วออกมาได้
ของก็บอกมา บริสวนทางกันบ่
บ่
เลยเลย
ใส่แล้วของไหน
จาก ตามเรียนแปลงนั่นจาก
ก็แม่จักสิ
อ๋อ
แม่เลย เหมือนเห็นใจคุณรู้ตัว ผู้สาว
สองคนนี่
เด็กขึ้นนะ
ไอ้ลูกไปใส่สอง
ไม่ได้บอกว่าอีลูกน้ำเด้อบัดนี้นะ
ไอ้ลูกอยู่พุ่นเหรอ
บอกอีลูกน้ำเด้อ
เอาขึ้นไปน้ำได้ป่ะ
เก่งอย่างนี้อ่ะผมว่า ฮะเก่งแล้วไปแล้ว เรียนขอเจ็บไปแล้ว
มันกันนั้นแปดแล้วเจ็ดประมาณเมื่อกี้เนี่ยเจ็ดมาได้เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเอง เพราะว่าใส่ใส่ใส่
เก่งเนาะ
เออใช่มัน
รถรถเรามันชีวิตเหมาะสมแล้ว
ได้ได้ทำนี่ได้มากูเลยเออ
อาจจะไม่มาถ่ายอ่ะมาถ่าย สาวขึ้นทุกคน
ยกต่อต่อต่อเอาไป เอาลง มาหาบ้อง
เอาไปพายกินได้แล้ว
เอาลง
แล้วชอบเองรถไถรถมันขึ้นรถเอง
เออน่า
ต้องพักกัน
ได้ได้ได้
เออใหญ่เนาะใหญ่แล้วก็
เพราะอะไร
ไอ้นี่เขาขาดกันบ่ได้
ใช่ใช่ใช่
ว้า ไปก่อนนะครับ
ครับ
มึงคนหรอกนะคนเรากูให้เงินมึงดีดอกคนนะ คุณคุณคนบอกคนไทย เคยอะไรเคยละมานี่นี่แล้วกูมาปีที่แล้วก็บอกกูนั่นนี่แล้วไม่ให้เงินกู
เอาเป็นโชคที่ผูกกันเองว่า อุ้ยมึงอยู่ลงมาอยู่น้ำปูนี่มัน
พี่ซ้อนของงาน
ไป
คุณว่าใคร
เออ
บอกใคร
กูคุยกันแรกๆว่า
อยู่ว่าไทยเหรอห้ามห้ามห้ามยากแต่ดีกว่ามึงเนาะห้ามยกแต่เขาผม ที่ของมึงหรือว่าห้ามลุงจะเขาเหรอ
ไปก่อน
มันเอาสูตรพ่อมันกับอัน <laughs> ลูกมันก็เอาเหมือนกัน อุ้ย อุ้ย ยังได้ยังวันเวลามันหางแบบโฮโปเมอร์จนหมดไปเลย
มา เกกาทางกูเก็บมานี่
ก็วางลงเออจะเป็นปึ๊บ อันหูอยู่เอาอยู่ลงมันยังหิวไว้อยู่ปึ๊บขนาดแหละ
ก็ได้ที่ปงมันเป็นยามว่าสวน
เอาลงมาให้เบิดเด้อบาทนี่นะมียิ่งนั่น เอาเต้ลงมานำ
เก็บละเข่งเข่งเข้าไว้
เออเก็บผุดเข่งมันจังไว้
ไม่ ไม่เลย ถูกแล้ว
บ่จะตกใจก็ย้าย
แล้วเราไปเอาอยู่แปลงน้อยปะจ๊ะ
ชวน
เออ
น้องไม้น้องมิ้วลงมานำมาถ่ายอยู่ที่บ้าน
บอกน้องไม้ลงมาด้วยนะ เดี๋ยวหักเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ว่าใช้ลงมาแล้วบอกว่า เขาทุเรียนเนาะ
เอาทุเรียนเข้าทุเรียน
ผู้ชายทำยามนี้มา เร็วเร็วเร็ว
เอว
จะบอกเอวเป็นยาวๆ
เอวยาวได้จังปวดกันเอวสั่นนะปวด เจ็บโลด
แม่นความเนาะเจ็บโลด
เจ็บโลด
นี่หัวนี่เราไปเอาแป้งน้อย หัวน่ะ
เออมันติดนะ ต้องใช้
เขาไปเอาแป้งเล็กน่าจะไปเอาแป้งเล็ก
ดินบ่ล่มล่มอยู่แล้วดินเลย
ลมลม
ล่มแล้วเนาะ
อืม
ดินมันใน บวมอยู่แล้วไปติดอีกเหรอหักรถในหัวบ่ติดครับ
นี่นี่
บนแม่โลดเราเอง มือพ้นตกแห้งน่ะก็ล่มแล้วน่ะเลย
ติดอยู่ไหน
ติดอยู่วันมองคล้องมองเข้ามาอันทางเข้ามาแล้วมองพวกพวกลุงคิกเลย
เออ
แต่ว่าในตู้ก็ส่งหลอกแจกแหลกแล้ว แล้วก็บอกอย่างนะยามพ้นตกเดี๋ยวกังวลโลดที่มันสิไปติดอยู่ใส่
พ้นบัวพ้นตรงยังไงหารถไปติดรถ
สองหมองสองหมองว่า
ตอนเช้าน่ะติดอยู่ผู้ของกายเจ้าเพื่อนเจ้า
เออ เอาเครื่องขึ้น
รถติดตัวรถไฟของอยู่ โอ้โหสองสามชั่วโมงโอ้
มาติดอยู่คนลุงคิกอีกไป ภูมิใจโลดยามพ้นเลยอยู่นิ่งบ่เป็น
กันไหม เอาไปไหม
เอาเอาไปโลดเพื่อไปคุ้มอะไรนั้น
อ๋อ